ก่อนอื่นต้องขอกล่าวคำว่าลาไปก่อนแฮ่สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็จะพาทุกท่านมาชมหมูแคระนะครับ เป็นหมูที่อยู่ข้างบ้านผมนี่เองนะครับ ก็มาชมความน่ารักตะมุตะมิกันครับ
โอ้ยหาหยังกินกันแน่วะมีหยังกินนะเอ้ยยำยำยำแต่แซ่บจ้ะว่า เฮ้ยอย่ามาทายใกล้ๆนะวะตีนทั้งนาจักบาทเด้อมาทายอยู่เนี่ยยิ้ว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 ยำยำยำวิ่แซ่บจ้ะวะ มันต้นยังมานี่ ต้นเคี้ยต้นหมาตัวนี้เว้ยเว้ย อย่านะอย่านะอย่ามาใกล้นะเดี๋ยวกัดหำจากบ้านนี่นี่ยิ้วเดี๋ยวกินต่อจ้ะ ว่าจากคอยบ่คอยนี่ลูกศิษย์มาทำสั้นจังแน่แน่ตือป่วยไก่ ดิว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 ใส่หางดิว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 ใส่หางเว้ย
อุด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  หมูตัวนี้น่า เอาไป ทำหมูหันนะครับ <laughs> น่ารักจริงๆเลย อยากจะเลี้ยงสักตัวนะครับเนี่ยตัวเนี้ย เอาไปเลี้ยงกับกระต่าย ก็เป็นบริการให้กระต่ายนะครับ คิดว่าจะ ซื้อมาเลี้ยงสักตัว ก็เป็นหมูของ เจ้าของบ้านนะครับที่ผมได้ เช่าอยู่ ผมเช่าบ้านเขาอยู่นะครับ และนี่ก็เป็นหมูของ เจ้าของบ้านนะครับ กินทุกอย่างที่ขวางหน้านะครับไม่ว่าจะเป็น อิฐหินดินทราย ต้นไม้ วัชพืชต่างๆนะครับ <laughs> เท่าที่เห็นมานะ ตะมุตะมิดีจังเลยนะฮะ กินเก่งมากนะครับ บางทีนี่ก็เคี้ยวก้อนหินเล่นนะฮะที่ผมได้เห็น รองทงรองเท้าถอดไว้เนี่ยก็แทะเล่นนะครับ น้องตัวนี้ชื่อว่าน้อง หมูทอง เป็นหมูของเจ้าของบ้านนะครับ